สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับผมdjkaiนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมอู่ต่อรถเกี่ยวข้าวครับ ต้องบอกว่าอู่นี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งอู่เลยทีเดียวนะฮะที่โด่งดังเอามากๆนะครับ นะแล้วก็จากปากผู้ใช้จริง นะฮะยอมรับเลยทีเดียวนะครับว่าอู่นี้ผลิตรถเกี่ยวข้าวได้มาตรฐานทนทานแข็งแรงครับ แล้วการต่อในครั้งนี้ต่อหลายคันมากๆครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับ นะก่อนอื่นนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับdjkaiก็10ครับฝากไว้ด้วยนะฮะนี่พาเพื่อนๆมาชมนะครับ นี่คือโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับของรถเกี่ยวข้าวครับ นะผมมาเพื่อนๆมาที่อู่โชคทวีการช่างครับ นี่นะฮะโครงสร้างเขาแข็งแรงครับ สุดยอดนะฮะของรถเกี่ยวข้าวในยุคสมัยนี้เลยทีเดียวสแตนเลสเหล็กหนาครับ ทั้งคัน นะฮะวันนี้รู้สึกว่าสร้างไว้ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ <laughs> สำหรับรถเกี่ยวข้าวดูไหม เขาทำรอไว้เพียบครับสแตนเลสอย่างหนาครับสแตนเลสอย่างดีนะฮะหนาครับ โครงสร้างแข็งแรงเดี๋ยวให้ดูการออกการเชื่อมครับเพื่อนๆ ดูครับ <laughs> นี่นะฮะ ดูการออกการเชื่อมครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับเพื่อนๆดู นี่สุดยอดครับ โอ้โห มาการออกการเชื่อมเขาสุดยอดมากครับ โครงสร้างที่แข็งแรงมาตรฐานครับ นะถือว่าเป็นอู่ต่อรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กนะฮะแต่ว่าแน่นครับ ไม่ใช่อู่ใหญ่นะฮะอู่นี้เป็นอู่เล็กๆนะครับแต่คุณภาพนะฮะเขาแน่นจริงๆครับ สวัสดีครับเนี่ยช่าง นี่นะครับ นะอู่ไม่ใหญ่ครับอู่เล็กเลยแล้วรถที่กำลังต่อนะฮะรถที่กำลังต่อเนี่ยติดกันหมดครับ แน่นเลยฮะนี่ฮะขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยครับ สุดยอดนะฮะ นี่นะฮะโชคทวีการช่างครับ สุพรรณบุรีฮะต้องยกให้เขาครับ โครงสร้างแข็งแรงมาตรฐานครับ รถเกี่ยวข้าวโชคทวีการช่างครับ พ่นกันสนิมไว้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนับคันดูแล้วกันนะฮะ1นะครับ2ด้านในฮะ3 <laughs> แล้วก็4 5 6 <laughs> คิดดูแล้วกัน6คันนะ6คันครับ อู่เล็กๆนะครับแล้วผลิตรถเกี่ยวได้เยอะขนาดนี้นะฮะ ก็ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ดูนะฮะดูข้างในครับ นี่ครับ การออกการเชื่อมนะฮะของเขานี่สุดยอดมากครับ เขาเน้นความทนทานครับเน้นความทนทานฮะแข็งแรงครับ มา เยอะมากครับ สุดยอดนะฮะผมมาที่นี่ดูยังไงก็ดูไม่เบื่อครับดูยังไงก็ดูไม่เบื่อฮะ เขาใช้เหล็กอย่างหนาหมดเลยนะฮะเหล็กนี่อย่างหนาหมดเลยฮะ แข็งแรงครับ ที่นั่งก็สแตนเลสครับ แล้วก็ใช้ตัดระบบคอมพิวเตอร์ตัดนะฮะใช้คอมพิวเตอร์ตัดนะครับสแตนเลสเขา เห็นไหมผมถึงได้บอกว่าอู่ไม่ใหญ่ครับแต่เขาผลิตงานระดับโลกครับแล้วงานเขาแน่นจริงครับงานเขาแน่นจริงฮะ นี่ครับโครงสร้างนี่นะครับ วันนี้พาบุกอู่ครับ <laughs> โชคทวีครับ นี่นะฮะพาบุกในอู่เลยนะครับ นะนี่คืออู่ต่อรถเกี่ยวข้าวครับโชคทวีการช่างนะฮะ สุพรรณบุรีครับ ต้องยกให้เขาครับ ชั่วโมงนี้ของเขาแรงมากครับ บริการหลังการขายเยี่ยมครับ คือใครที่ซื้อรถเกี่ยวที่นี่ไปฮะ ช่างวีบอกว่าขับไม่เป็นเขายินดีสอนให้ขับด้วยฮะสอนด้วยนะครับ มาสแตนเลสอย่างดีครับโอ้โห สุดยอดมากครับโครงสร้างเขาผมชอบมากครับโครงสร้างเขาแข็งแรงครับ นะบรรดาอันทางนี้เนี่ยเขา เริ่มเก็บสีแล้วฮะทำสี กันสนิมแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ยังครับเราก็จะเห็นรอยออกรอยเชื่อมของเขาเนี่ยชัดเจน นะรอยออกรอยเชื่อมของเขาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวครับ ว่าเขาเก็บงานละเอียดมากครับ เขาเก็บงานได้ละเอียดจริงๆครับ โครงสร้างใหญ่ครับเหล็กหนาอย่างดีครับแน่นตึกครับ ดูนะครับเวลาออกเวลาเชื่อมเขาสนิทเลยครับนี่ พอทาสีแล้วครับดู เนียนกริบครับเนียนกริบเลย สุดยอดอ่ะ ดูการออกการเชื่อมของเขาครับ ชัดเจนครับ โครงสร้างที่แข็งแรง โครงสร้างที่แข็งแรงมากๆครับ ดูไม่เบื่อครับมาที่นี่ดูยังไงก็ดูไม่เบื่อครับ เราจะได้เห็นนะฮะโครงสร้างที่อลังการครับอลังการ นะโครงสร้างที่อลังการนะฮะ ดูไม่เบื่อเลยครับ ผมชอบนะเวลาผมมาที่อู่โชคทวี นะก็มักจะมาเดินดูนะฮะดูงานของเขานี่แหละครับชอบฮะ มีความรู้สึกว่าเขาทำงานได้มาตรฐานนะครับ เขาทำงานได้มาตรฐานมากๆฮะ นะจาก ดูง่ายๆครับ <laughs> ดูจากรถที่ต่อแล้วกันนะฮะ นี่ครับ โชคทวีการช่างฮะ นะคุณผู้ชมนะฮะก็เห็นนะฮะที่เขาประกอบกำลังประกอบนะฮะอยู่ในขณะนี้ก็น่าจะพอเข้าใจได้ครับว่า ของถ้าไม่ดีจริงครับ <laughs> รถจะไม่มีการสั่งต่อเยอะขนาดนี้ครับนี่คือจากปากต่อปากฮะ จากปากต่อปากนะครับ ก็ทำให้มีลูกค้านะฮะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาสั่งต่อรถ เยอะมากครับ ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสั่งจองรถเกี่ยวข้าวเขาเยอะจริงๆครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับอู่โชคทวีการช่างครับสุพรรณบุรีฮะ แข็งแรงครับดูเหล็กเขาฮะ เห็นไหมผมคิดว่าคุณผู้ชมคงไม่เบื่อเหมือนกันครับ ถ้าเราได้มาเห็นโครงสร้างแบบนี้ครับและคิดดูแล้วกันถ้าเกิดว่า ทั้ง6คันนี้ ออกพร้อมๆกันอะไรจะเกิดขึ้น คุณลองคิดดูแล้วกันนะว่าถ้า6คันเนี้ยออกพร้อมๆกันนะฮะอะไรมันจะเกิดขึ้นอลังการงานสร้างครับมันจะเยอะมากครับช่างวีเคยจอดนะฮะคู่กัน3คันนะออกพร้อมกัน3คันนะฮะ แต่ครั้งนี้6คันครับมาจอดเรียงรายเลยนะฮะ6คันนะครับ จอดเรียงรายครับ เต็มเลยนะฮะนี่นะครับเครื่อง เขาก็เลือกเครื่องที่ พละกำลังนะครับแล้วก็สภาพดี ช่างวีเขาเน้นเลยทีเดียวนะฮะเครื่องต้องดีครับ เครื่องต้องดีนะฮะแล้วก็ แข็งแรงทนทานครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ชอบนะฮะเรื่องราวของรถเกี่ยวข้าวอู่โชคทวีการช่างนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เท่มากครับเท่อย่างแรงฮะ ก็รถคันที่เสร็จก็เพิ่งจะส่งไปนะฮะรถคันที่เสร็จก็เพิ่งจะส่งไปครับ นี่ก็เหลือแต่นะฮะที่ขึ้นโครงสร้างที่พร้อมๆกัน ขึ้นโครงสร้างที่พร้อมๆกันเลยนะฮะ เห็นไหมครับอู่ไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะอู่โชคทวีนะครับ3ห้องเองครับเนี่ย3ห้องนะครับด้านหน้าเนี่ย3ห้องครับ แต่ต้องบอกเลยทีเดียวนะฮะ3ห้องนี้อัดแน่นครับอัดแน่นมากๆฮะ อัดแน่นเลยทีเดียวนะครับ นะสนใจรถเกี่ยวข้าวฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้เลยฝากไว้เลย โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ